โอเค
เป็นไงบ้างครับ ฟอร์มมาแรก
ค่ะวันนี้ก็ตีเข้ามา even par ค่ะ ก็3เบอร์ดี้แล้วก็เสีย3โบกี้ ก็วันนี้ ค่อนข้าง ลูกสั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะวันนี้ก็พยายามพรุ่งนี้ทำให้ดีขึ้นวันต่อไปก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ
เปรียบเทียบ9หลุมแรกกับ9หลุมหลังครับเป็นไงบ้าง
9หลุมแรกตีเข้ามา1 under ก็คือทำสกอร์ได้คือแบบตีเข้าไปใกล้ธงมากอะไรเงี้ยค่ะ คือวันนี้คือแบบพัตต์ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่ แต่ก็พยายามจะเล่นลูกแบบต่ำกว่า100หลาให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าสนามก็มีหลายหลุมที่เราทำสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ลม แรงไหมฮะ
ลมช่วงเช้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ เพิ่งมาลมแรงนิดๆก็ช่วง หลังๆเนี่ยค่ะ
วันจริงกับวันซ้อมมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างไหมครับ
ก็เท่าที่เล่นก็ยังไม่แตกต่างค่ะ
พรุ่งนี้จะปรับการเล่นยังไงครับวันที่สอง
ก็คงต้องไปซ้อมลูกที่บอกว่าต่ำกว่า100หลาให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นระยะทำสกอร์ของแหวนก็ เพราะว่าหลุมแบบ ที่ต้องทำสกอร์ให้ได้ก็มันก็มีหลายหลุมก็เราก็ควรจะไปปรับปรุงตรงนี้ค่ะ
โอเคครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่ <laughs> ก็รู้สึกแบบ ก็ดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมโอลิมปิกในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้เจอเพื่อนๆนักกอล์ฟด้วยกัน แล้วก็แบบบรรยากาศแบบมัน เหมือนแบบนักกีฬาทุกๆรายการแบบว่ามารวมตัวกันในกีฬาครั้งนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองได้เข้ามาเล่นในครั้งนี้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับแหวน
ค่ะ
ไปซ้อมพัตต์ต่อป่ะครับ